ฝนกำลังตกเลยค่ะ พายุเข้า มะขามอ่อน จะไปตำน้ำพริกค่ะ ดูลูกเขานะคะ ลูกใหญ่มาก จะไปตำน้ำพริกมะขามนะคะ เดี๋ยวยายปานจะเก็บมะขามอ่อน นี่ค่ะ ลูกเขาก็เยอะอยู่เหมือนกัน สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาทำน้ำพริกมะขามอ่อนนะคะ ทำง่ายๆค่ะ มาดูวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีมะขามอ่อน มีพริกนะคะ จะใช้พริกสด หอมค่ะ กระเทียมนะคะ น้ำปลา กะปิ หมูสับ น้ำตาลปี๊บนะคะ วัตถุดิบก็มีไม่เยอะนะคะ แค่นี้ก็ทำให้น้ำพริกมะขามอ่อนอร่อยได้ค่ะ เดี๋ยวยายปานจะพาไปทำเลยนะคะ ยายปานจะใช้ครกตำค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะเอามะขามใส่ลงไปค่ะ มะขามยายปานล้างมาสะอาดแล้วนะคะ มาดูมะขามอ่อนของยายปานอ่อนมากเลยค่ะ ก็จะไม่มีเม็ดนะคะ มีน้อยๆอะค่ะ ไม่ต้องที่เลือกมานะคะ อย่าให้เขามีเม็ดใหญ่ค่ะ เม็ดข้างในนะคะ เมล็ดข้างในอ่ะ เนี่ยค่ะ แล้วยายปานก็จะมาหักใส่ครกนะคะ จะได้ตำง่ายๆค่ะ ถ้าลูกมะขามเล็กๆแบบนี้ก็อร่อยนะคะ จะไม่มีเมล็ดเลยค่ะข้างใน ยายปานจะมาตำมะขามให้ละเอียดก่อนนะคะ เพราะว่าครกของยายปานเล็กนะคะ เสียงซ่าๆนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ คือฝนตกนะคะ จะตำขนาดนี้นะคะ ยายปานก็ตำละเอียดแล้วค่ะ จะเอามะขามออกก่อนนะคะ เพราะว่าครกของยายปานเล็กนะคะ ต้องตำพริกต่างหาก มะขามต่างหาก ค่ะ ยายปานก็จะเอาพริกใส่ไปค่ะ พริกนะคะ ยายปานจะใช้พริกแดงเยอะกว่าเขียวนะคะ เผ็ดตามใจชอบนะคะ เรากะเอานะคะ ยายปานก็จะใส่กระเทียมลงไปด้วยค่ะ กระเทียม เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ยายปานก็จะใส่เกลือลงไปด้วย มาโขลกให้ละเอียดนะคะ ตำพอหยาบๆนะคะ ยายปานก็จะใส่หอมแดงไปค่ะ เผ็ดน้อยก็ใส่พริกน้อยนะคะ เติม แต่วันนี้ยายปานจะทำค่อนข้างเผ็ดหน่อย ต่อมายายปานใช้กะปินะคะ ใส่กะปิลงไปนะคะ กลิ่นเขาจะออกเลยค่ะ หอมกะปินะคะ ต่อมานะคะยายปานก็จะใช้หมูสับใส่ลงไปโขลกพร้อมกับน้ำพริกนะคะ จะใส่น้อยใส่มากแล้วแต่ชอบค่ะ ครกเขาเล็กอะค่ะ ต่อมาก็เอาใช้มะขามลงไปที่เราโขลกไว้ค่ะ ยายปานค่อยๆบด ต่อมานะคะยายปานจะใช้ปรุงรสค่ะ เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมตอนที่เราผัดนะคะ ให้เนื้อเขาเข้ากัน ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะยายปานตำโขลกรวมกันเสร็จหมดแล้วนะคะ หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ หอมค่ะ เดี๋ยวยายปานจะเอาไปผัดก่อนนะคะ น้ำมันลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นะคะ หอมขึ้นมาเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เราจะผัดให้หมูเขาสุกค่ะ กลิ่นมะขาม กลิ่นกะปินะคะ หอมมากเลย น้ำล้างครกของเรานี่แหละนะคะ ยายปานก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ พอให้เขาขลุกขลิกอะค่ะ นะคะ ผัดให้หมูสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวยายปานชิมดูก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อร่อยค่ะ ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ น้ำพริกมะขามอ่อนนะคะ สีสันสวยนะคะ เพราะว่ายายปานจะใส่พริกแดงเยอะนะคะ น่ากินค่ะ ยายปานพร้อมเสิร์ฟค่ะ นะคะ น่าทานค่ะ เห็นไหมคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ นะคะ ผักสด ผักลวกค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ น้ำพริกมะขามอ่อนของยายปานค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ไปทำทานดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ